มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ GTA วีไอ ยังไม่มา <laughs> ไม่ อะ 2025 นะครับ VI 2025 ส่วน PC นั้น 2027 <laughs> นายมาขวางเรา อะโธ่เดี๋ยวด่านแรกนะครับ3คนต้องพลิกคุณผู้ชมต้องพลิก มา พลิกหยวกคุณผู้ชมขอแบบพลิกหยวกพลิกหยวกต้องมานี่ ทีเดียวทีเดียว yes yes ไม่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 โอ้ ไม่ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหคือเก็บ checkpoint ไม่ได้ยังไม่เจ็บเท่าพี่มาทิ้งผมไว้ตั้งแต่55วิ <laughs> พริกในพริกคุณผู้ชม อุตส่าห์ได้แล้วไปก่อนเลยเพื่อนไปก่อนเลย <laughs> ไปจริงๆด้วยไปข้างล่างอ่ะเอาละมาเมื่อกี้นี้ยังได้ครั้งนี้ก็ต้องได้เช่นเดียวกัน เราต้องหยุดแบบพอดี พริกหยวกคุณผู้ชม อ่ะ <laughs> อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหคือ เหมือนด่านนี้จะต้องพลิกกันอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรามาจัดอันดับกันนะครับว่าความเผ็ดของด่านนี้แต่ละจุดเนี่ยมันจะระดับไหน ตรงนี้ว่ายังไงพริก หยวกอยู่แล้วคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวมันพลิกสองรอบ <laughs> ยา เอาล่ะเริ่มเผ็ดแบบลิ้นชาพริกจาลาปิโน่ <laughs> เผ็ดแบบลิ้นชา ลิ้นชา ชาทาทาทาหน่อยแม่เอ้ย <laughs> ชนอะไร เมื่อกี้นี้ชนอะไรอะโธ่ไม่เข้าใจเดี๋ยว ผมว่าเริ่มไม่ชาแล้วนะมันเริ่มไม่ชาแล้วมันเริ่มน้ำตาซึม <laughs> ดีคุณผู้ชม เผ็ดแบบน้ำตาซึมพริกขี้หนูสวน ไปต่อเลยก็แล้วกันโอ้โหตรงนี้ไม่นะมันจะเผ็ดแบบ มังกรพ่นไฟเลยหรือเปล่า
ผมเบรกแตกพ่อมึงเบรกแตก
ต้องพอดีต้องพอดีผมว่า ไม่น่ายากคุณผู้ชมไม่ มันลื่นคุณผู้ชมคือมันจะง่ายมากเลยถ้าเราเอา XA21 มาไม่สิถ้าด่านมันให้เราใช้ <laughs> แต่ด่านนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โห แบบนี้มันเข้าข่ายใช้รถผิดประเภทคุณผู้ชม แหมต้องแจ้งสคบสมาคมแม่บ้านแห่งประเทศไทย <laughs> จะบ้ากันระบางถังแตกอะโธมาดีๆขอ ดีๆ เปอยู่คุณผู้ชม นี่อ้าวเมื่อกี้เผ็ดแบบลิ้นชาครั้งนี้ไม่สะเทือนลิ้นครับอะโธ พริกหวาน <laughs> อะยังมีต่อเดี๋ยวพริกกันอย่างเดียวจริงๆด้วยคุณผู้ชม ไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่สะเทือนลิ้นผมหรอกตรงนี้ แต่สะเทือนหน้าไปเต็มๆ <laughs> อะไร ชนอะไร พริกหวานคุณผู้ชมตรงนี้ สวยครับสวยครับ มายังไงโอ้ยสองที <laughs> ไม่นะไอ้เฮ้ย อย่า อ้าวได้ checkpoint เอาโท พริกหวานคุณผู้ชม <laughs> เอาล่ะ เส้นชัยขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้ สองทีสองทีเหมือนเดิมไม่น่ายากนะครับมา ระดับความเผ็ดแค่นี้ หยุดฉันไม่ได้หรอกอย่า เริ่มใหม่ ลองดูอีกทีคุณผู้ชมลองดูอีกที เป็นไงเป็นไง ไม่ลื่นนะสวยครับเหมือนตรงนี้ก็ต้องสองทีเหมือนกันโอ้โถไปผ่านฉลุย yes yes <laughs> สรุปแล้วคือความเผ็ดมีอยู่3ระดับครับคุณผู้ชมเผ็ดแบบไม่สะเทือนลิ้นเผ็ดแบบลิ้นชาเผ็ดแบบน้ำตาซึม <laughs> แต่น้ำตาซึมนี่เกือบซึมจริง เอาล่ะครับคุณผู้ชมมาสนุกกันต่อกับด่านที่2ด่านนี้ผมขอเสนอความเผ็ดทะลุใจ แต่ตอนนี้ผมขอทะลุพี่ก่อนได้ไหมทำไมพี่ช้าแบบนี้ <laughs> นี่เลยครับคุณผู้ชมด่านนี้เล่นกัน4คัน4คนแต่ เหมือนจะต้องเด้งอุ๊ย checkpoint แหม เดี๋ยว ซึ่งเมื่อกี้นี้ผมก็แอบเห็นลายแทงนะครับคุณผู้ชมไม่รู้จะใช่หรือเปล่า ขอลองใหม่ขอลองใหม่ ลายแทงที่ผู้สร้างด่านนี้เขาสร้างไว้ให้นะครับไม่ใช่สร้างไว้ให้สิที่เขาบอกไว้นะครับนั่นก็คือ ขอใหม่อีกรอบ <laughs> เดี๋ยวนะคุณผู้ชม มาต้องได้หน่อยแล้ว นี่เดี๋ยวทีเดียวทีเดียว yes yes <laughs> 1 นาทีคุณผู้ชมโชคดีละกันนะครับเหมือนเราจะต้องรีบไปไม่รู้ว่ามีใครเห็นลายแทงเหมือนเราหรือเปล่า <laughs> คือบอกยัน checkpoint นะครับคุณผู้ชม checkpoint 1 checkpoint 2ตามด้วย C บวก D แล้วก็ C บวก A
คือผมต้องรู้ไหม
C ก็คือ control บนปุ่มคีย์บอร์ดนั่นเองครับคุณผู้ชม <laughs> ผมไม่ได้โกงผมไม่ได้โกงคือคนสร้างด่านเขาบอก เอาละ
เย็ดเป็ด
เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ตรงนี้เหมือนว่าจะต้อง เชิดหน้าขึ้นนิดหนึ่งคุณผู้ชม เอาละถึง <laughs> ที่เดิมเลย <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ละคุณผู้ชมมันจะไม่ถึงได้ยังไงหรือว่า มันจะต้องเด้ง2 ครั้งอย่างนั้นเหรอ เอา เด้งครั้งเดียวก็ได้มั้งคุณผู้ชมไม่ต้อง2 ครั้งหรอก นี่ แหม ทำไมก่อนหน้านี้เดี๋ยว checkpoint โอเค checkpoint อยู่ข้างบนนะครับแหมนึกว่าจะไม่ได้ เพราะว่าด่านนี้น่าจะมียากอยู่แค่จุดเดียว <laughs> หลังจากนี้ ไม่น่าพูดเยอะ ไม่ยากคุณผู้ชมไม่ยาก แหม เมื่อกี้นี้ไม่รู้ว่าใครเอาน้ำมันมาทาไว้ <laughs> รอลื่นกันเลยทีเดียวตรงนี้ สวยครับย้อนกลับเหมือนจะเป็นทางออโต้เดี๋ยวโอเคขึ้นบนนะครับแหม เกือบซิ่งเกินพิกัดละถ้าซิ่งเกินนี่คืออาจจะลื่นเหมือนตอนแรก yes เดี๋ยว ยังมีต่อ <laughs> ขอรีก่อน ตั้งลำใหม่ก่อนคุณผู้ชม เอาล่ะ ตรงนี้ผมว่าก็ต้อง C เหมือนกัน เอาล่ะด่านนี้ขอ C แบบสุดๆเดี๋ยวนะ เหมือนผมจะเห็นข้างในคุณผู้ชม มีข้างในด้วยโอ้โห เพราะฉะนั้นน่าจะใช้สูตรเดิมได้อยู่
เฮ้ยเหนื่อยใจจริงมึงเห็นปืนกูไหมเนี่ย
ต้องถึงคุณผู้ชมครั้งนี้ต้องถึงมาตั้งลำมาอย่างดี เอาล่ะไม่ โอ้โห เหมือนว่า องศามันยังไม่ได้นะครับต้องรีบละตอนนี้ต้องรีบ4คันยังอยู่กันครบเหมือนเดิมเอาล่ะเอาล่ะเด้อเอาล่ะเด้อ <laughs> yes ก็ไม่ยากนะครับด่านนี้อะโธสบายขอไปต่อละ เดี๋ยว สูตรเดิมน่าจะได้อยู่คุณผู้ชมแหม สี่กันทั้งคลิปบอกเลย <laughs> นี่เดี๋ยว ไม่ <laughs> มันไม่เด้งเดี๋ยวคือมันเด้งได้จริงๆใช่ไหม มันต้องเด้งได้สิคุณผู้ชมอัพ ใจเย็นใจเย็นผมจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วขอละมา ถึง
มึงเห็นปืนกูไหมเนี่ย
อะ ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวแหม มีคันแรกก็ต้องมีคันที่สอง เข้าเถอะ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 ครั้งนี้เข้าเถอะ เข้าไปแล้ว <laughs> เอาล่ะเลเวล3ใจเย็นนะครับ เส้นชัยเดี๋ยวผมรีบไปเข้าให้เดี๋ยวนี้แหละ ย่า สวยโอ้ เอาล่ะครับคุณผู้ชม เข้าเส้นชัยกันเถอะใช้เวลาไป10 นาที <laughs> คลิปนี้แค่น้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าคลิปหน้ายิ่งใหญ่ตะการตาอย่างแน่นอนเพราะผมได้ทำการจับคนเก่งฟ้าประทานจากทั่วทุกมุมโลกมาเล่นอยู่ในด่านเดียวกันนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมก็ตึงมากๆตั้งแต่เล่น GTA มาไม่เคยตึงถึงขนาดนี้ ยิ่งใหญ่สมการรอคอยอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า